มาแนะนำที่พักที่ชื่อว่า Blue Boat Hotel JC ที่ตั้งอยู่พัทยาเหนือ ไม่ไกลจากห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันและหาดวงอมาตย์ กับคืนละหลักพันต้นๆเท่านั้น พักแล้วได้อะไรบ้างมาดูกัน ที่จอดรถกว้างมีทั้งในร่มและกลางแจ้งสำหรับรถทัวร์ด้านหน้ามีบาร์แบบนี้ไว้นั่งชิลตอนกลางคืน พอเดินเข้าไปมีเรือด้วยนะ และล็อบบี้ ส่วนนี้คือห้องฟิตเนสที่อยู่ชั้นแรก ไปดูห้องกัน ดูดีใช้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ดาดฟ้าชั้นเจ็ด วิวมีให้ชมทั้งกลางวันและกลางคืน สวยคนละแบบเลยครับ มีสระน้ำด้วยนะ บาร์ก็มี สั่งอาหารทานก็ได้ มาต่อกันที่อาหารเช้าที่เปิดให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารนั้นมีให้เลือกหลากหลาย ใครกำลังจะเดินทางมาที่พัทยา แนะนำที่พักที่นี่แหละครับ อาจจะเป็นตัวเลือกได้ จองเลยจองเลย